ไม่มาเลยโอ้โหมาอีกแล้วบอสผู้กำกับโอ้โหตู้นี้ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นแอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้วปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้วตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVIP ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติ 1 เท่าแต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึง 3 เท่ากันเลยแพ็ค MVIP แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลยก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม Ranger ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายและก็เปิดมานานกว่า 7 ปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เราจะมาเปิดกาชาตามล่าตู้เพิ่มโอกาสบอสกันหรือว่าตู้ pick up บอสนั่นเองซึ่งผมบอกได้เลยว่าตู้นี้เนี่ยคุ้มมากๆเพราะว่าในตู้เนี่ยมีเจ้าตัวของบอสคนนอกกฎหมายกับเจ้าตัวของบอสผู้กันนั่นเองซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยเป็น2ตัวที่ติด meta ตำนานมายาวนานมากๆและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเนี่ยตู้มันเหลือเวลาเพียงแค่3ชั่วโมงครับโอ้โหบอกได้เลยว่าเวลา3ชั่วโมงนี้เนี่ยมันน้อยมากๆแต่ว่าผมเนี่ยจะมาทำการเปิดกาชาตามล่าเรนเจอร์กันละกันเราไปดูกันเลยว่า3ชั่วโมงสุดท้ายกับตู้กาชาบอสเนี่ยมันจะออกดีหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันที่5ตัวแรกกันเลยละกันงบที่เราเตรียมมาในคลิปนี้เนี่ยผมเตรียมมาทั้งหมด100ใบหรือว่า100ตั๋วนั่นเองเรามาดูกันเลยว่าตั๋วกาชา100ใบเนี่ยจะแจ้งเกิดให้กับผมหรือเปล่ามาดูกันที่5ตัวแรกกันเลยละกันขอให้ได้ขอให้โดนบอสคนนอกกฎหมายมาหน่อยโอ้โหตัวแรกเราได้เป็นโคนี่เล่นน้ำครับเอามาทำไมเนี่ยตัวนี้ผมไม่ต้องการอยู่แล้วมาขอให้ได้ขอให้โดนขอคมๆหน่อยเถอะตู้บอสเนี่ยถ้าผมได้มาเนี่ยผมปั้น max แน่นอนแหละสำหรับ ID นี้มาหน่อยเถอะตู้บอสมาโอ้โหได้เป็นบาวหัวขโมยครับไม่เป็นไรครับหลังจากนี้ เรามาลุ้นกันต่อแบบยาวๆกันเลยดีกว่ามันจะออกไหมเลตู้บอสโอ้โหโคนี่เล่นน้ำตัวที่2แล้วเนี่ยมาหน่อยเถอะบอสโอ้โห ได้เป็นพ่อบ้านสุดวิเศษ KSM หรือว่าพี่หน่วงนั่นเองอ๋อเหลือจะเชื่อจริงๆกับตู้นี้เนี่ยมันไม่ใช่พี่หน่วงผมต้องการพี่หนวดมาหน่อยโอ้โหพี่หนวดไม่มาแต่มาจริงด้วยแต่นี่เป็นพี่เขา ผมขอหน่อยเถอะบอสอะบอสคนนอกกฎหมายโอ้โห และดันได้เป็นบอสหัวหน้าทีมไงโอ้โหอะไรครับเนี่ยผมขอบอสคนนอกกฎหมายแต่ดันได้บอสหัวหน้าทีมมาแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นตัวหน้าตู้ไม่เป็นไรครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ในระดับหนึ่งอยู่แต่ว่าในยุคนี้คือแทบไม่มีประโยชน์แต่ผมเอาไปลงด่านได้อยู่อะมาบอสคนนอกกฎหมายโอ้โหยังไม่มาเลยครับตั้งแต่ที่ออกบอสแสงไปเนี่ยคือไม่มาเลยโอ้โหมาอีกแล้วบอสผู้กำกับโอ้โหตู้นี้เฮ้ยเอาเรื่องจังวะรอบนี้อะคือผมไม่คิดเลยว่าผมจะเปิดแบบในงบ100ใบเนี่ยและได้บอสมา2ตัวซึ่งตัวนี้เนี่ยแต่ก่อนเป็นตัวที่เก่งมากๆแต่ว่าในยุคนี้ถามว่ามันยังใช้งานได้อยู่ไหมก็ถ้าเป็นลีกเริ่มต้นเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่ายังใช้งานได้เพราะเป็น damage ทางแสงที่ถือว่าดีเหมือนกันแต่ติดปัญหาตรงที่ว่าตัวนี้มันไล่ skill ชานั่นเองมาหน่อยอ๋อตู้บอสทำผมยิ้มเลยตอนนี้แต่ว่าตัวที่ผมต้องการเนี่ยเป็นธาตุมืดครับไม่ใช่ธาตุแสงมาหน่อยเถอะโอ้โหยังไม่มาเลยครับตอนนี้เหลือประมาณ50ตัวสุดท้ายเรามาดูกันเลยว่าตั๋วกาชา50ใบเนี่ยจะแจ้งเกิดได้หรือเปล่าขอให้ได้ขอให้โดนบอสมืดดีวะมาหน่อยบอสมืดมาหน่อยเถอะโอ้โหเจสสิก้าอินเดียแดงไม่ใช่เลยครับตัวนี้เนี่ยย่อยทิ้ง step เดิมๆครับตัวไม่ดีก็ย่อยทิ้งมาหน่อยโอ้โหบาเลสต้าบราวไอ้ตอนนี้เราเหลืออีกประมาณ40ตัวสุดท้ายเรามาลุ้นกันเลยว่าจะได้หรือเปล่าในงบ40ตัวหลังจากนี้เนี่ยผมจะลองให้ตู้กาชามัน run เองก็คือให้มันเปิดเองนั่นแหละมาอ๋ออัศวินผมว่าผมต้องใช้สูตรแล้วแหละสูตรของผมคือการกดยกเลิกครับมาตู้3ชั่วโมงสุดท้ายจะได้หรือเปล่าสำหรับเจ้าตัวของบอสคนนอกกฎหมายเนี่ยมา อยากจะได้จริงๆบอสคนนอกกฎหมายเนี่ยได้มาไอดีนี้เกิดแน่นอนมาหน่อยโอ้โหได้เป็นมูลชุดฟ้าครับเหลือจะเชื่อจริงๆที่จริงเนี่ยผมยังมีตั๋วกาชาเหลืออยู่อีกประมาณ 200-300 ตั๋วเลยแต่ว่าผมเนี่ยคิดว่าผมไม่น่าจะเปิดแล้วแหละน่าจะเก็บไว้รอเป็นแสงมืดเก่าเข้ามาแต่ไม่รู้ว่าแสงมืดเก่าเนี่ยจะมาอีกทีเดือนตอนไหนผมก็เลยเก็บไว้ก่อนนั่นเองอ่ะก็เผื่อไว้แบบตัวเก่งๆมันมาแบบนี้ไงโอ้โหตอนนี้คืออินเทอร์เน็ตของผมเนี่ยมันแบบมันรวนมากๆอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรผมเปิดกาชาไปเนี่ยมันก็หน่วงด้วยช่วงนี้เนี่ยมาเลยเถอะบอสคนนอกกฎหมายโอ้โหตัวที่3แล้วมั้งตัวนี้เนี่ยโคนี่เล่นน้ำเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบช่วงนี้เนี่ยน่าจะมีคนแย่งกันเปิดเยอะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะรอให้ตู้เพิ่มโอกาสมันใกล้หมดและมันจะแจกของดีมากๆก็อย่างที่เห็นว่าผมเปิดไปเนี่ยได้บอสมา2ตัวคือคุ้มแล้วอ่ะอ๋อแต่ถ้าอยากให้คุ้มมากกว่านี้ก็ต้องมาแล้วไหม บอสคนนอกกฎหมายมาหน่อยโอ้โหโรบินฮูด10ตัวสุดท้ายมาลุ้นกันเลยว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่าสำหรับเจ้าตัวของบอสคนนอกกฎหมายมาหน่อยโอ้โหสาวน้อยคีย์บอร์ดเบิ้ล2เหลือจะเชื่อจริงๆตู้นี้เนี่ยมา อย่าหมุนนานได้ไหมผมขอร้องละอย่าหมุนนานเถอะเฮ้ยโอ้โหอินเทอร์เน็ตไปแล้วตอนนี้ ผมไปเช็คเน็ตมามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ทำไมมันถึงหน่วงได้ขนาดนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่เซิร์ฟแล้วแหละเพราะว่าเน็ตของผมเนี่ยดูวิดีโอ 4K ไปด้วยยังไม่หน่วงเลยครับแต่ว่าเกมอะดันหน่วงซะงั้นเลยโอ้โหได้อีกแล้วบอสปราบผีรอบนี้เนี่ยเราเปิดกาชาไปในงบ100ตั๋วเนี่ยเราได้เจ้าตัวของบอสแสงมา3ตัวก็คือบอสปราบผีบอสผู้กำกับแล้วก็บอสที่เป็นCEO โอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆรอบนี้เนี่ยทีแรกเนี่ยผมคิดว่าผมจะได้บอสคนนอกกฎหมายที่ไหนได้ 3 บอสที่ผมแทบไม่ได้ใช้เลยและเรียงกันแบบนี้ด้วยโอ้โหเกินไปเหลืออีก2ตัวเนี่ย2ตัวนี้ผมยังไม่ได้เลยบอสผู้กันกับบอสคนนอกกฎหมายเนี่ยผมเนี่ยจะต้องไปแลกตั๋วกาชามาเพิ่มแล้วแหละแลกมาอีก10ใบมาดูกันเลยว่า10ใบนี้จะได้หรือเปล่าผมเนี่ยมีโอกาสเปิดอีกเพียงแค่2ครั้งเท่านั้น2ครั้งสุดท้ายเรามาลุ้นกันเลยว่าจะได้หรือเปล่าสำหรับตู้เพิ่มโอกาสบอสคนนอกกฎหมายมาหน่อยตู้พิกอัพมาหน่อยครับมาหน่อยบอสคนนอกกฎหมายโอ้โหได้เป็นนักมายากลมูลเฮ้ย5ตัวสุดท้ายแล้วว่ามาหน่อยโอ้โหโคนี่เล่นน้ำตัวที่4ของวันนี้โอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆเอาไม่เป็นไรครับรอบนี้ถือว่าเราเปิดกาชาไปได้บอสมาถึง3ตัวถามว่า3ตัวนี้ยังใช้งานดีอยู่ไหมส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าเจ้าตัวของบอส CEO เนี่ยยังเป็นตัวที่น่าเล่นอยู่แต่ว่าเจ้าตัวของบอสผู้กำกับเนี่ยอาจจะก้ำกึ่งว่ามันเก่งหรือไม่เก่งนั่นเองเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไล่ skill มันค่อนข้างที่ช้าเดินช้าด้วยแล้วก็อะไรก็ค่อนข้างที่ช้าก็เลยทำให้ตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ส่วนบอสปราบผีเนี่ยถ้าย่อยได้ย่อยไปเลยครับตัวนี้อัพเอา5 ruby ก็พอแล้วที่เหลือเนี่ยไม่ต้องถามเลยตัวนี้อ่อนมากๆก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้ใครที่เปิดกาชาได้ Ranger อะไรหรือว่าเปิดกาชาเกียร์ได้เกียร์อะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้ด้านล่างคลิปนี้ละกัน ผมบอกได้เลยว่าในรอบนี้เนี่ยเกียร์จันทราเป็นตู้ที่เกลือที่สุดประจำปีนี้แล้วแหละเพราะผมเปิดไปเนี่ยหมื่นกว่า ruby ผมได้เกียร์จันทรามาครอบครองเพียงแค่ไม่กี่ชิ้นเองปกติเนี่ยถ้าผมเปิดเนี่ยมันมักจะได้ไม่ต่ำกว่า10ชิ้นแต่ว่ารอบนี้ได้มาแค่ 3-4 ชิ้นเองครับโอ้โหรอบนี้คือ rate การออกคือเน่าจริงๆใครที่เปิดได้ก็แสดงความยินดีด้วยละกันและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเนี่ยใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม Ranger ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำว่าไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายและก็เปิดมานานกว่า7ปีทางร้านมีบริการรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่อยากจะได้แพ็กเกจไหน หรือว่าอยากจะได้แพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษก็อย่าลืมแคปรูปเข้าไปสอบถามกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลย หรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือแอป LD Cloud อยากจะได้แพ็กเกจรายวันแพ็กเกจรายเดือนราคาพิเศษก็อย่าลืมไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ